เอาละครับรอบ final ครับ Tonyk ครับปะทะกับทางด้าน LycaN นะครับรอบสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับของการแข่งขันนะครับ 1-1 TDM นั่นเองครับเป็น Contender Season 2นะครับผมเปลี่ยนมาเป็นการเปิดยิงนะครับเปิดจุดนั่นเองนะครับ
Team match, let's go.
Tonyk ผม เจอกับ LycaN และโทนี่ก็เปิดมา LycaN กระโดดผ่านหน้าแบบนี้ครับโดนสอยกลางอากาศไปฟรีๆก็หนึ่งทีก่อนนะครับผม แป๊บนึงครับ นั่นอยู่ไหนนะ อ๋อเจอแล้ว เงินรางวัลรวม 4,000 ครับเงินรางวัลรวม 4,000 ครับ ที่ 1 ได้ 3,900 ที่ 2 ได้ 101 ครับ เงินรางวัลรวม 4,000 ครับผม 1-1 ครับ LycaN เปิดมามุมนี้ drop shot มาโทนี่เหลือ1ครับ LycaN ก็เกือบตายเหมือนกันครับ headshot ใส่ LycaN ไปครับคู่นี้สูสีอยู่แล้วครับ2-1ครับทางด้าน Tonyk ขึ้นนำก่อนนะครับ LycaN เมื่อกี้เก็บ Tonyk มาได้เหมือนกันนะครับผม โอ้โหแล้วนอนเหมือนกันด้วยครับ step ครับเล่นสายเดียวกันเลยฮะนอน drop shot พร้อมๆกันครับ2-1ครับ LycaN ไล่มาแล้วเปิดมาตรงนี้ทางด้านฝั่ง Tonyk โดนยิง24 24 56นะครับผม3นัดรู้เรื่องครับผม เมื่อกี้เห็นตัวเลขเลย24 24 56นะครับตัว2นัดหัว1นัดนะครับเมื่อกี้นะครับทางด้านฝั่งของ LycaN นะครับยิงระยะไกลครับค่อนข้างนิ่งนะครับแล้ววิ่งเข้าชิดกันมาจากด้านฝั่ง Tonyk ลุกหลบขึ้นด้านบนไปซ้ายถอยลงมาแล้ว LycaN นอน drop shot ไปเป็นโทนี่ครับขึ้นลงขึ้นลงหลอกล่อครับเก็บทางด้าน LycaN ไปขึ้นนำเป็น3-2ครับผม LycaN เกิดจากบ้านมา Tonyk วิ่งใส่มาแล้วนั่งกันมาวัดที่ระยะ และดูเลือดเนี่ยเหลือ1เท่ากันครับแล้วใคร peek ก่อนไปทางด้านฝั่งของ Tonyk พยายามจะ pre-fire ดักไว้ครับยิงสเปรย์ดักไว้ครับทางด้านฝั่งของ LycaN ครับตัดสินใจ peek มายิงสวนเก็บหัวทางด้าน Tonyk ไปครับ3-3ผม โอ้โหแล้ววัดระยะนี้ครับคนละนัดคนละหัวก็50กับ50ครับตรงนี้ขึ้นไปเปิดครับคนละ24 damage ยังไม่จบสุดท้ายเป็นทางด้านฝั่ง Tonyk step ครับขึ้นลงขึ้นลงครับผมขึ้นมาจังหวะ2นะครับแล้วเก็บทางด้านฝั่ง LycaN ไปครับ4-3ครับเหมือนกันทุกอย่างสไตล์การเล่นสไตล์การยิงครับผม step คล้ายๆกันครับยิงสู้ระยะนี้วัดหัวกันไปแล้วเป็นทางด้านฝั่งของ Tonyk ครับวัดหัวกับทางด้าน LycaN ครับ Tonyk เลือดเหลือ5ครับ เก็บทางด้านฝั่ง LycaN ไปได้เหรอ เลือดกำลังลีขึ้นมา LycaN ครับวิ่งใส่มาจากด้านบนครับผมขึ้นมาข้างบนตรงนี้ยิงกดใส่โดนหัวไป54 damage ก่อน LycaN พยายามจะยิงกดใส่ทางด้านฝั่ง Tonyk Tonyk ไม่มีหมวกเหลือแล้วก็เป็น LycaN กระโดดลงมายิงซ้ำทางด้าน Tonyk ปล่อยครับ4-5ครับ LycaN กับ Tonyk ครับผม5-4 4-5ครับ อยู่ๆก็ตึงขึ้นมาเกมนี้ตึงแน่นอนอยู่แล้วครับคู่นี้ final แล้วนั่นเองครับรอบสุดท้ายครับทางด้าน Tonyk ครับตรงนี้โดนยิงเข้า headshot กันมาครับหายไป54 damage ครับและหมวกนี่โดนยิงไปหายครึ่งหลอดแล้วขึ้นมาปาด2จังหวะจากด้าน Tonyk เก็บด้าน LycaN ไปได้ขึ้นนำเป็น6-4ด้านฝั่งของ Tonyk สูสีครับผม คู่นี้น่าจะสูสีสุดแล้วครับผม สูสีมาทุกคู่นะครับคะแนนเบียดกันเกิน <laughs> ไลแคนเนี่ยโทนี่ครับเดินออกขวากันมารอดักระยะไกลครับโทนี่จั่วระยะไกลแล้วเข้าหัวไปครับสุดท้ายเหมือนจะโดน headshot เป็นนัดสุดท้ายเลยครับโทนี่เคเก็บได้ไลแคนไปขึ้น7-4ครับผม วิ่งไหลเปลี่ยนมุมกันมานะไลแคนเพิ่งเกิดใหม่นะครับ ขึ้นมาด้านบนรถไฟครับโทนี่เคกระโดดยิงใส่มาระยะไกลแล้วเป็นทางด้านฝั่งของไรแคนกันนั่งยิงมาจากด้านบนครับกดใส่โทนี่เคน็อกดาวน์โทนี่เคเก็บโทนี่เคปล่อยกัน5-7ครับไรแคนตามมาแล้วครับ ต่างคนต่างมาค่อยๆตามกันมานะครับผม โทนี่เคและไลแคนครับ โทนี่ขึ้นมาด้านหลังเลยผม ขึ้นมาด้านหลังครับ ยังไงครับไลแคนแล้วจะวัดระยะไกลกันครับวัดระยะมุมนี้อีกแล้วครับวัดระยะนี้แล้วทางด้านฝั่งโทนี่ยิงดักไว้ก่อนนะโดนทางด้านไรแคนไป24 damage ก็โดนตัวไปนั่นเองครับ damage ได้เข้าตัวนี่ประมาณ24 M4 นะครับถ้ามีเกราะ2นะครับถ้าโดน แขนขานะครับส่วนที่ไม่สำคัญก็จะโดนประมาณ11 damage ถ้าหัวนี่50กว่านะครับ นี่แล้วขึ้นมา24 24ก็2นัดโดนทางด้านฝั่งไรแคนไปครับแล้วประเด็นคือมันเข้าหัวไปนัดหนึ่งด้วยก็กลายเป็นว่าทางด้านฝั่งคนที่วิ่งไดเข้ามาแล้วเป็นทางด้านโทนี่เคเก็บไรแคนไปครับไลแวนโทรมา ฮัลโหลครับ ครับผมถึงป้าบนที่พี่ ใช่ครับ ใช่ครับหลังบ้านพอดีเลยพี่ ครับผม โทษทีครับส่งข้าวครับส่งข้าวนะครับตอนแรกคิดว่ามันจะทันบ้างไม่ทันครับ มันมี late เรื่องไอ้นี่นิดหน่อยครับ late เรื่องเซิร์ฟระเบิดไปนิดนึงครับ เซิร์ฟระเบิดไปประมาณ10 นาทีตัวนี้โทนี่เพิ่งเกิดมาโดนกระโดดยิงขามาแล้วกลายว่าไลแคนดักหน้าบ้านดักสุดครับผมเก็บทางด้านโทนี่เคไปเลยครับไม่ให้เล่นครับผม7-8ครับโอเคยังเป็นฝ่ายนำอยู่ครับแต่ว่านำแค่ตัวเดียวเท่านั้นยังวางใจไม่ได้ครับผม ยังวางใจไม่ได้ฮะแล้ววิ่งชิดกันมาตรงนี้โทนี่เจอได้อะไรกันแล้ว drop shot มา drop shot เหมือนกันจากโทนี่เคครับ7-9ครับ step เดียวกันเป๊ะ <laughs> จุกซ้ายขวาก่อนแล้วก็นอนกด drop shot ครับนอนยิงนั่นเองครับผม step เดียวกันเป๊ะ <laughs> ไลแคนโทนี่เคครับ วิ่งชิดมาฮะไรแคนโทนี่นำอยู่2ตัวนะครับ2ตัวนี้อุ่นใจได้นิดหน่อยครับผมถือว่าอุ่นใจครับ แต่ว่าก็ไม่อุ่นจังนะครับและดันขวามาด้วยโดนเปิดหัวไปก่อนแล้ววิ่งเข้าชิดมาแต่โทนี่เคยังสวนได้ครับ โดนเปิด first shot ไปครับเมื่อกี้โทนี่นะครับโดนเปิดหัวไปนะนัดแรกเหลือครึ่งหลอดครับแต่ว่าไรแคนจังหวะที่เหมือนมั่นใจพยายามจะเอาโทนี่เคให้ได้โทนี่เคก็เอาสุดเหมือนกันครับแล้วนี้ยิงวัดระยะไกลจัดเลยครับวัดระยะไกลจัดๆเลยผมมุมเล็กจัดๆแล้วโดนหัวไปนัดหนึ่งด้วย50 damage โอ้โหนี่ครับวัดระยะนี้กันเลยครับบ้านใครบ้านมันเนี่ย ถามจริงนะครับผม 7-10ก็โทนี่เคยังนำอยู่นะฮะ และชิดมาจากกอไผ่เอาขอไว้ในด้านไลแคนกอไผ่มาไงวะเนี่ยโอ้โหนะครับอย่า <laughs> พิมพ์คอมเมนต์ให้ผมอ่านแล้วเดี๋ยวผมมึนนะครับผมคอมเมนต์ละมึนจัดนะครับเป็นไลแคนครับเก็บทางด้านฝั่งของโทนี่เคไปครับผม อ่านคอมเมนต์มาแล้วมึนจะแล้ว drop shot มาแต่ว่าไลแคนเหลือ1ครับผมยิงกดใส่โทนี่เคโทนี่เคยังไม่ไหวครับขาด damage ไปนิดเดียวเท่านั้นครับ วิ่งมาโทนี่เคพยายามจะเก็บทางด้านฝั่งไรแคนให้ได้ไหมไรแคนเลือดรีแต่ว่าเลือดเขารีเสร็จแล้วแต่ว่าโทนี่ก็วิ่งเข้ามาเล่นระยะประชิดครับไลแคนยิงทางด้านโทนี่ไม่โดนเลยครับขึ้นมาเป็น9-11ครับ ทางด้านฝั่งของโทนี่เคยังนำห่างออกไปไม่ยอมให้ทางด้านฝั่งไลแคนไล่จี้ขึ้นมาได้ครับนำ2ยังจะอุ่นใจกันแล้ววิ่งไดเข้ามาแบบไดสุดครับเก็บทางด้านไลแคนไปวิ่งใส่อย่างเดียวช็อตนี้ครับไม่มีการเบรกหรือถอยใดๆทั้งสิ้นครับทางด้านกอไผ่ครับไลแคนเกิดมาใหม่ครับเล่นมุมเดิมไหมครับแต่มุมเดิมเมื่อกี้เพิ่งเสียเชิงให้ทางด้านฝั่งโทนี่ที่เปลี่ยนมุมมาออกซ้ายออกซ้ายพลิกซ้ายมาแล้วโดนทางด้านฝั่งของไรแคนยิงสวนมาหน้าหงายกันไปครับทางด้านฝั่งโทนี่เคครับโดน headshot ไปนั่นเองครับ หน้าสะบัดครับผม10-12ครับผมขึ้นหลังคาเล้าไก่กันมาด้านฝั่งของโทนี่เคไรแคนยังไง ไลแคนใจเย็นอยู่ไหมครับผม ไลแคนบนเข้าออกตรงกลางนะครับเข้าออกตรงกลางนะครับผมเข้าออกตรงกลางมาและรออยู่ทางโทนี่เคยังเล่นแบบใจเย็นครับดึงเวลาครับผมดึงเวลาครับผมดึงเวลาเหมือนกันครับขึ้นมายิงขู่ยิงดักกันไว้ก็ไรกันแล้วโดนจั่วเข้าตัวไป1นัดก็24 damage ครับกระโดดเช็คมาจากไรกันครับยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าแล้วหัวโผล่หัวโผล่หัวโผล่เอ้าทำไมหัวโผล่แต่มันยิงไม่โดนครับน่าจะกระตุกนิดหน่อยนะครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วตรงนี้วิ่งพลิกพลายมาเป็นทางด้านฝั่งของไรแคนไดสุดมาเหมือนกันครับแล้วก็เอียวตัวยิงครับเอียวตัวยิงเอียวตัวยิงเก็บด้านฝั่งของโทนี่เคไปครับอย่าบอกว่า comeback ท้ายเกมนะครับหรือเปล่าโทนี่เค drop shot มาเก็บทางด้านฝั่งไรแคนได้ยังนำห่าง2ต่อครับโทนี่ยังไม่ยอมปล่อยให้นำขึ้นมาง่ายครับ ไม่ยอมให้กลับมาคะแนนสูสีครับยังไม่ยอมครับผม ยังไม่ยอมให้สูสีครับ13-11ครับผม และออกมาจั่วโดนตัวไป24 damage ครับแล้ววิ่งชิดมาแล้วนอน drop shot ไปเรียบร้อยอีกแล้วครับ14-11ครับ ตัวเดียวจบเกมสำหรับทางด้านฝั่งโทนี่เคครับส่วนไลแคนครับต้องการอีก3ตัวเพื่อขึ้นมาเสมอให้ได้ครับหรือ4ตัวเพื่อชนะไปในเกมนี้ครับ กระโดดขึ้นข้างบนกันมาครับไลแคนเล่นแอบมุมล่างแล้วกระโดดแล้วอ้อมข้างๆมาจากโทนี่เคเก็บทางด้านฝั่งของไรแคนไปเกมแรกเท่านั้นครับแข่งแบบ
Red team victory.
best of three 2ใน3เกมนะครับยังเหลืออีกนี่
Team match, let's go.
เกมก็อยากดูข้าวก็มาส่งอ่ะขอโทษทีครับ ข้าวมาส่งพอดีครับผมไม่ลงไปเอาก็คงจะไม่ได้นะเดี๋ยวเขาด่า โอ้ย โทษทีครับมาแล้วครับเฮ้ยดันเข้ายันบ้านเกิดเลยเหรออะไรแค่นี้ผมสุดจัดแล้ว Tonyk นอน drop shot มาครับวิ่งเข้ายันบ้านเกิดครับโอ้โห อะไรกันขนาดนั้นครับผม นี่บ้านเกิดแล้วเนี่ยนะครับ3-1ครับตอนนี้LycaN นะครับผมตามอยู่2ตัวนะครับ เมื่อครู่นี่ดันเข้ายันบ้านเกิดนะครับนอน drop shot กันมาแล้ว Tonyk เล่นระยะนี้ครับวัดกันมาครับเลือดนะพอๆกันเลยครับผม โอ้โหนะเข้าหัวกับเข้าตัวไปอย่างละนัดครับประมาณ70 damage นะครับผม นอนเข้าชิดมาครับนั่งชิดกันมาเปลี่ยนมุมมาเล่นหลังรถไฟมุมนี้ทางด้านฝั่งLycaN วิ่งเข้ามาตรงนี้ Tonyk จุกหลบขึ้นบนLycaN วิ่งอ้อมทางด้านขวาไปพยายามจะยิงทางด้าน Tonyk วิ่งหลบเข้าบ้านไปอีกแล้วครับผม หลบเข้าหลังบ้านไปก่อนไปเล่นหลังต่อไม้ครับหลังไม้มุมนี้มีมุมยิงทะลุอยู่ครับแล้วเป็นทางด้านฝั่งLycaN เจ็บหนักทั้งคู่เจ็บหนักทั้งคู่ผมLycaN โผล่หัวมาสุดท้ายเป็นด้านฝั่ง Tonyk ครับออกมามอบหลังแท่นไม้ครับผม โอ้โหเกิดใหม่มาครับวิ่งถือหมัดมาทางด้านฝั่งของLycaN เลือดลีพอดีแล้วยิงกดจากด้านบนมาเป็นทางด้านฝั่ง Tonyk เก็บด้านฝั่งLycaN ไปขึ้นเป็น4-2ครับ เหลือเชื่อครับผม วนข้างมาใหม่LycaN ขึ้นมาด้านบนครับ Tonyk กระโดดยิงใส่มาครับLycaN พยายามจะเข้าชิดมา Tonyk pre-fire ดักไว้ครับสเปรย์กันไปรัวๆแล้วทางด้านฝั่ง Tonyk ไม่แน่ใจว่าลูกหมดหรือยังไงแต่ว่าLycaN เกือบตายครับและเลือดLycaN นี่เหลือประมาณ5ครับผม โอ้ ยังไม่ยอมครับ สูสีจะจัดครับ ทำให้นิ้วล้าเหรอนิ้วล้าได้ด้วยแล้วขาโผล่ผมยิงขา เห็นข้อเท้ากันทางด้านฝั่งโรนิเคครับชอบข้อเท้าครับขาวๆตรงนี้ยิงกดข้อเท้าใส่LycaN ไปครับเมื่อกี้แต่ว่าเลือดลีขึ้นมาแล้วนะครับแล้ววิ่งมาเจอหน้ากันมุมนี้กันทางด้านฝั่งของLycaN ครับLycaN ยืนหลังLycaN วิ่งชิดมาโทนี่เคเปิดทางด้าน24 damage ใส่LycaN ไปกระโดดยิงมาแล้วกระโดดกลางอากาศยิงใส่LycaN ครับยิงกลางอากาศจากโทนี่เคครับ5-3ยิงกลางฟ้าครับ เหินฟ้ายิงปืนตรงนี้ วัดมุมระยะหัวอีกแล้วครับวัดหัวนี่นะโอ้โห มุมวัดหัวนะครับ โทนี่เคยืนรอยิงเปิดจุดกันไปครับ กรอตัวครับหายไปนิดหน่อยครับประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับโทนี่เคนะครับ LYKN เพิ่งเกิดมาใหม่ก็เกราะเต็มแน่นอนครับแล้ววัดมาระยะนี้ครับเป็นในด้าน LYKN headshot ใส่โทนี่เคไปมุมวัดหัวนะครับวิ่งชิดหน้าบ้านทางด้านฝั่งของโทนี่เคมาเลือดยังรีไม่เสร็จเลยครับ LYKN แล้วโทนี่เควิ่งใส่มาแบบนี้ครับไม่ให้เขานั้นรีเลือดไม่ให้เขารีเลือดวนออกมาในด้านขวาของบ้านก่อนยังไงแล้ว LYKN ผลักมาตัดมาตัดมาไม่เจอตัดมาแล้วนอน drop shot ไปแล้วเป็นทางด้านฝั่ง LYKN เก็บทางด้านฝั่งโทนี่เคไปขึ้น5-5ครับ เอาแล้วครับอยู่ๆก็เกมตึงขึ้นมาสูสีเกมแรกโทนี่ชนะเกมนี้ LYKN ต้องชนะเท่านั้นครับถ้าโทนี่ชนะจบเกมกันไปแล้วเป็นทางด้านโทนี่ขึ้นด้านบนมา headshot กดใส่ LYKN ขึ้น6-5ครับผม6-5ครับ จอห์นนี่เคครับโกดังด้านขวาครับ LYKN กดลงมาครับพยายามจะยิงสู้กันแล้วแลก damage กันไปสุดท้ายไปทางด้านโทนี่เคเก็บ LYKN ไปได้เลยครับผม7-5แล้วครับ เอาเรื่องจัดๆครับเมื่อกี้ยังสูสีอยู่เลยกลายเป็นเก็บ2ตัวติดจากทางด้านฝั่งของโทนี่เคครับด้วยเกมเร็วๆเลยครับ LYKN ก็วิ่งใส่เข้ามาเรื่อยเหมือนกันนะมุมนี้โทนี่เคยิงเปิด first เข้าหัวฮะ พึ่งย่องย่องมาโดนหัวเฉยเลยก็ LYKN บอกอะไรกันเนี่ยนะครับผม กำลังย่องย่องมาเข้าหัวกันไปกันแล้วด้านฝั่ง LYKN กันเล่นรออยู่ไม่มีแล้ว peek มายิงใส่โทนี่เคโทนี่เควิ่งวนออกมาข้างหลังแล้วนอน drop shot มา LYKN บอกนอนด้วยนอนด้วยคนนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ LYKN ไม่โดนยิงเลยครับ7-6ครับทางด้านโทนี่เคยังนำอยู่ก็จริงครับแต่ว่าเมื่อกี้ LYKN ก็ไม่โดนยิงไปเลยเหมือนเพิ่งเกิดใหม่ครับเกาะยังแน่นเหมือนเดิมครับแล้ววัดเชิงกันมาตรงนี้ด้านฝั่งโทนี่เครออยู่ด้านบน LYKN เข้าไปในรถไฟยังไงแล้ววิ่งไล่ยิงหลังด้านโทนี่เคโทนี่เคเจ็บหนักกว่าแต่ขึ้นมา peek จังหวะสองเข้าหัวแล้ว LYKN ตายไปครับโดนยิงมาเหลือประมาณ20ครับแต่ว่าขึ้นมายิงสู้ครับผมไม่ถึง20ด้วยประมาณ10เท่านั้นครับ เหลือ10ก็ยิงสู้ครับผมแต่ว่าโดนชุดเดียวตายเลยเมื่อกี้ LYKN ครับ8-6ครับโทนี่เคยังนำอยู่2ตัวครับผม2ตัวนี้นี่เป็นเรียกได้ว่าทำให้ LYKN กดดันจะจัดและถอยออกมาแล้ว drop shot ไปจากด้านฝั่งของโทนี่เคขึ้น9-6ไปแล้วผม เอาละฮะ ดันชิดกันมาครับด้านฝั่งโทนี่เคครับแล้วรอดักอยู่หน้าบ้าน LYKN pre-fire ดักไว้ครับโทนี่เคพยายามจะปาดขวาไปแล้วงงกัน LYKN งงว่าจะซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาดีครับสุดท้ายโดนโทนี่เคครับตลบหลังมาครับผมเก็บทางด้านฝั่ง LYKN ไปได้ครับผม เกิดมาใหม่ครับขึ้นมาด้านบน LYKN โทนี่เคอ้อมด้านหลังมาแล้วยิงช้อนขึ้นไปเก็บ LYKN ที่อยู่ด้านบนขึ้น11-6แล้วครับตอนนี้ LYKN เกาะไม่เอาไว้โทนี่เคเกาะไม่มีแล้วครับ LYKN ต้องคาน5ตัวเลยครับเพื่อจะขึ้นมาเสมอครับซึ่งไม่น่าจะง่ายแล้วนอน drop shot ตรงนี้ทั้งคู่ drop shot เหมือนกันอีกแล้วครับเป็น LYKN เก็บโทนี่เคไปครับต่างคนต่างนอนนะครับชอบนอนทั้งคู่ฮะ ง่วงครับนอนน้อยในช่วงนี้ ซ้ายมา ที่โทนี่เคก็โดน LYKN เอาไป LYKN ครับยิงใส่โทนี่โทนี่เจ็บหนักโทนี่เจ็บหนักโทนี่เจ็บหนักมากตัวนี้กลับเข้าบ้านก่อนครับตรงนี้กลับเข้าบ้านเลยก็ยันจุดเกิดครับผมกลับเข้าจุดเกิดมาครับ respawn point เลยครับตรงนี้ถ้าเกิดทางด้านฝั่ง LYKN นี่ยิงโทนี่โทนี่เกิดใหม่มายิงใส่ LYKN รอบ2ให้เลยเนี่ยนะครับดักยันบ้านเนี่ยเข้ามาหาทางด้านฝั่ง LYKN ตรงนี้สุดท้ายเป็นด้านฝั่ง LYKN เก็บโทนี่เคไปได้ครับโทนี่เคเกิดใหม่โทนี่เคเกิดใหม่ LYKN วิ่งครับจ้ำอ้าวนะฮะรออะไรก็เลือดไม่มีครับโทนี่เคเลือดเต็มครับผมไม่คุ้มสู้ครับวิ่งหลบมาก่อนวนหนึ่งทีโทนี่เคพยายามจะวิ่งไล่หลังกันมาสุดท้ายหันซ้ายมาทางด้านฝั่งของโทนี่เคนอน drop shot ยิงใส่ LYKN ไปอีกแล้วครับ ต่างคนต่างนอนครับผม สำนักเดียวกันสำนักเดียวกันนะสำนัก drop shot ครับ8-12ครับใกล้เคียงกันตอนนี้ ทางด้าน LYKN ครับ reload กระสุนขึ้นมานิดหน่อยครับ และ peek ขวามาครับ snap หนึ่งจังหวะไปโทนี่เคนอน drop shot มาครับ LYKN บอกใจเย็นใจเย็น drop shot อีกแล้ว drop บ่อยกันนอนอีกแล้วนอนกันบ่อยกันนอนไป3ทีโทนี่รอบนี้ก็ LYKN บอกนอนอะไรนักหนาให้สอดใส่ในด้านฝั่งโทนี่เคปล่อยกัน9-12ครับผม นอนอะไรนักหนาครับนอนเก่งเกิน โทนี่เคครับโผล่ขึ้นมาด้านบนตรงกลางก็ยิงกดใส่ LYKN ไปครับ LYKN ก็ยังวนซ้ายวนขวาวนซ้ายวนขวาวนซ้ายวนขวาโดนจั่วเข้าหน้ากันมาครับจะตายเอาโทนี่เควิ่งใส่ทันทีก็เห็น LYKN จะตายครับแล้ววิ่งเข้าชาร์จมาชุดเดียวอยู่ตัวครับผมเลือดน้อยอยู่แล้วครับโดนนัดเดียวเลยออกไปเลยครับ เกิดใหม่ครับผม LYKN ครับ LYKN ได้ยินเสียงก็ยิงเรียกกันมาจากทางด้านขวาหลังคอนแล้วเปิดมา 40 damage 6 กับ 24 อีก โอ้โห เหมือนโดนหลังแขนไปนิดนึง6 กับ 24 รวมแล้ว 30 เมื่อกี้ตอนนี้ LYKN รอเลือดรีครับ วิ่งชาร์จมาไดรสุด LYKN เลือดกำลังรีอยู่ จุกหลบไปรอเลือดรีจุกหลบไปรอรีแล้วนอน drop shot แต่โทนี่เคนอน drop shot อีกแล้วโทนี่เคเก็บ LYKN ไปครับ14-9 แล้วเกิดมาใหม่ครับในด้านฝั่งของ LYKN ครับแต่ว่าโทนี่เคเลือดก็ยังเต็มอยู่ครับแล้ววิ่งเข้าชาร์จมามุมนี้ drop shot ไปจากโทนี่เคแต่ว่ารอบนี้ LYKN บอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งจบนะครับไม่รีบครับผม14-10ครับผม อย่าเพิ่งจบครับรีบไปไหนครับ วิ่งขึ้นได้บนกันมาโทนี่เค LYKN peek จังหวะแรกมายิงกดใส่โทนี่เคหายไปครึ่งหลอดก่อนโดนไป2นัดครับเข้าที่ตัวนะครับขึ้นมา snap สวนไปโดนด้าน LYKN ไป24 damage ครับยังไงซ้ำอีกทีและเข้าหัวแล้วด้าน LYKN ไป1นัดครับเมื่อกี้56 damage ครับผม LYKN กับโทนี่เคครับวิ่งเข้าชิดมาจากโทนี่โทนี่เลือดกำลังรีแล้วครับแต่ว่า LYKN นี่โดนยิงมาเลือดรีเหมือนกันกระโดดอ้อมหลังมาแล้ว drop shot ไปแต่ว่าหาไม่เจอ LYKN รอบนี้เก็บทางด้านโทนี่เคไปได้ครับโทนี่เคกำลังมึนตึบมึนตึบก็หาทางด้าน LYKN ไม่เจอครับกระโดดหมุนตัว360หมุนซ้ายนอน drop shot ยิงครับมันไม่ทันครับผมและ LYKN ก็รอบนี้เปิดทางด้านฝั่งของ first damage ใส่ทางด้านโทนี่ไปรอดักอยู่แล้ววิ่งมามอบแบบนี้โทนี่เคนอนรออยู่แล้วครับกลายเป็นว่าทางด้านฝั่งของโทนี่เคเก็บทางด้านฝั่ง LYKN ไปครับจริงๆไม่ได้นอนยืนอยู่ครับแล้วพอวิ่งมาแล้วก็นอน drop shot ยิงนั่นเองครับ โอ้โหเนี่ย2-0เลยฮะคู่ final ครับโทนี่เคเจอกับทางด้านฝั่งของ LYKN เนี่ยครับ